ผมก็ได้ทำการเทปูนตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ก็ผ่านมา ครึ่งวันแล้วนะครับนะ การเทพื้นระบบ หล่อบนที่แบบนี้นะครับ ที่ว่าหล่อพื้นกับคานเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ในการที่กว่าคอนกรีตจะเต็มบน พื้นที่ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับเนี่ยตั้งแต่9 โมงเช้ามาก็ ไล่เทมาไล่เทมา เนี่ยตอนนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงแล้ว นะครับก็ ยังเทอยู่นะอาจจะเหลืออีกประมาณสัก2 คันรถ นะ รถคอนกรีตตัวนี้ก็ บรรจุได้ครั้งหนึ่งนะ4 คิวนะครับถ้าเป็นรถ6 ล้อนะเพราะว่าตรงนี้มันแคบผมก็เลยทำ ต้องใช้6 ล้อเข้ามานะก็ได้มาครั้งละ4 คิว คันนี้ก็เป็นคันที่4แล้วนะครับ ก็น่าจะเหลืออีกประมาณ2 คันนิดๆก็จบงานตรงนี้แล้ว นะครับ เนี่ยการหล่อบนคอนกรีตบนที่นะครับเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือ การเทต้องต่อเนื่องนะครับการเทต้องต่อเนื่อง ถ้า เราเทไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันจะเกิดอะไรแน่นอน ถ้าปูน ตรงนี้แห้งก่อน แล้วคอนกรีต มาถึงแล้วก็เททับมันก็จะเกิดเป็นชั้นรอยต่อของคอนกรีตนะครับ อย่างของผมเนี่ย แน่นอน ทุกช่วงจังหวะที่รถคอนกรีตมา ต่อเนี่ยก็คือ คอนกรีตอันเดิมก็ยังไม่แห้งนะครับมันก็สามารถเชื่อมต่อกันได้เลยนะ เนี่ยมันก็เชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันได้เลย เนี่ยแหละคือการทำงานระบบนี้นะครับ และอีกอย่างที่มันไม่แห้งเพราะอะไรเพราะหนึ่ง หลักๆเลยคือผมใช้ ตรงพื้นคอนกรีตเนี่ยผมปูพยางทั้งหมด พอปูพยางทั้งหมดเนี่ย แม้จะผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับคอนกรีตก็ยังไม่แห้ง นะเห็นไหมครับเนี่ยข้อดีของมันในการปูพยาง คุมดินก่อนที่เราจะเทคอนกรีตแบบนี้ ตรงนี้แหละก็ ผมไม่เห็นถึงข้อดีของมันนะครับเรื่องพยางคุมดิน มันช่วยให้คอนกรีตแห้งตัวช้า นะครับทำให้เราทำงานต่อเนื่องได้แบบมีประสิทธิภาพนะครับและก็ การ เซตตัว ของ คอนกรีตมันก็จะรักษากำลังอัด ไว้ ตามที่เรา สั่งมาว่าเราใช้กำลังอัดเท่าไหร่อย่างผมเนี่ยใช้กำลังอัด240แน่นอนผมก็จะได้แบบเต็มๆเลยนะครับไม่สูญเสีย กำลังอัดพูดได้ง่ายนะมันจะไม่เหมือนกับไม่มีพยางคุมดินนะครับถ้าไม่มีเนี่ยคอนกรีตนี้แห้งเร็วมากพอแห้งเร็วเนี่ยถ้าเราต้องเทต่อเนื่องแบบเนี้ย มันก็จะเกิดชั้นรอยต่ออันนี้ก็ฝากไว้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้ท่านเจ้าบ้านนะครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้านะก็วันนี้แหละเดี๋ยวช่วงใกล้ๆเสร็จเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ดูอีกทีนะครับ ว่าdetail ทั้งหมดมันมีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมก็ขอ ลาไปทำงานต่อก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะ ตอนนี้ก็หมดแล้วคอนกรีตหมดถังแล้วนะครับ คอนกรีตที่ผมใช้ก็เป็น CPAC นะครับเป็นของ CPAC strength 240เดี๋ยวถ้ามาอีกคัน เดี๋ยวผมค่อยมาลง detail ว่า ตอนใกล้จะเสร็จมันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ